สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ เราก็จะมีเมนูนะคะ ง่ายๆนะคะ เป็นโอวัลตินขนมปังนะคะ นี่นะคะ ขนมปังที่เราเห็นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะชงนะคะ ทานแบบง่ายๆนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัด วันนี้เป็นเมนูง่ายๆของวันปีใหม่ของเรานะ นี่นะคะ ตั้งตรงนี้เลยนะ ไว้กินกับนมนะคะขนมปังนี่อร่อยนะคะ ก็มีขนมนี่นะคะ นี่เนี่ยอร่อยมากนะ เราก็ตัด ก็เป็นเมนูง่ายๆของเรานะ ไม่ต้องยากนะคะ มีของในบ้านเราก็มาทานเลย นี่นะคะ เราก็ตั้งตรงนี้นะ สองชิ้นก็แล้ว วันนี้เมนูง่ายๆ มีอะไรบ้างวัตถุดิบ แล้วก็มีโอวัลตินขนมปังนะคะ น้ำตาลทรายนี่นะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็โอวัลตินนะคะ เราจะแพ็คอยู่ในนี้นะคะ นี่นะคะ โอวัลตินเรา แล้วก็นมนะคะ นมนะคะ ไว้บีบนมแบบนี้นะคะ ก็บีบง่ายนะ มาทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะเติมโอวัลตินของเราไปก่อนนะ เติมโอวัลตินไปก่อนนะคะ ดูโอวัลตินนะคะ นี่นะคะ โอวัลตินเราจะเติมโอวัลตินสัก2ช้อนเนาะ2ช้อน กาแฟไม่เคยกินกินไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะมันไปบีบหัวใจ กินแป๊บเดียวเรียบร้อยเลยค่ะ เพราะว่าเรา ก็มีโรคหัวใจนิดหน่อยก็กินแบบของที่สั่นๆไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ของเราเข้า2ช้อน นะคะ แล้วก็ใส่นมนะคะข้นนะคะเขย่าก่อนจ้า แล้วเราก็จะใช้บีบนะคะ เพราะว่า ต้องเปิดจุกเขาก่อนนะ นี่นะคะ จะไม่ออกอีกแล้วนะ เขาจะปิดแน่นนะคะ นี่ปิดแน่นแล้วก็ เปิดไปเลย นะคะเปิดไปเลยนะคะนี่ค่ะ จะบีบแบบนี้เลยนะคะ เป็นนมข้นนะคะ ก็จะบีบออกมา เพราะว่าเขาจะมีที่ปิดอยู่ข้างในนะคะ เราก็ เทแบบนี้ลงไปนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นมข้นนะคะ พอละเดี๋ยวหวานมากเอาอีกหน่อยนึง นะแบบนี้ ก็บีบง่ายใช่ไหม เราก็ปิดฝา เหมือนเดิมป้องกันนะคะ เวลาใช้เราก็เปิดฝานะคะ หรือจะ เนี่ยค่ะเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนนะคะ นี่นะคะ น้ำร้อนอยู่ตรงนี้เอง วันนี้เราก็จะกินแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คนไป เมนูวันปีใหม่เรานะคะ แค่นี้แหละค่ะ กินง่ายที่สุดสำหรับเรานะคะ แล้วลองชิมดู อร่อย หวาน เดี๋ยวเติมโอวัลตินอีกหน่อยนึงนะคะ ชอบ ดู คนไป นมเราเอาแค่นี้แหละเพราะเราใส่น้ำตาลเยอะแล้ว ร้อนๆเลย นี่ค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ อุ๊ย ร้อนนะคะ นี่ เอาขอจับตรงนี้แล้วกันนะคะ ร้อนๆเลยนะคะ ก็ไม่ต้องนะคะ อาหารมื้อแรกก็ของที่อยู่ในบ้านเราก็เอามาทานนะคะ ง่ายๆ ไม่ต้องประหยัดนะคะ เราไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ เรากินของที่มีอยู่ในบ้านเอามาตกแต่งกินก็อิ่มท้องแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ง่ายๆสำหรับขนมปังนะคะ เราเอาไปนึ่งก่อนนะคะ นึ่งก่อนนะคะ นึ่งให้เขามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วเขาก็จะนิ่มอร่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยและเมนูของเรานะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเติม อะไรหรือเปล่า เติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ น้ำร้อนๆหน่อยนะ โอ้โห ร้อนถึงใจเลยนะจ๊ะนี่นะคะ เติมอีกนิดนึง พอแล้ว เห็นไหมคะ แค่นี้แหละ ก็ได้ อาหารนะคะ เมนูมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็นกินได้ทุกมื้อแหละค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เมนูของเราเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ